ไปขายโรตีอีกแล้ว
โอ้
โอ้ย ขอแต่ละอย่างแต่ละแนวกับข่อยนี่
แต่ละมือแต่ละเว้นเนาะเฮาเนาะ
คือบ่ขอแบบว่า โลกของพึ่งสยามเมืองยิ้มแบงสัน
โอ้โห ปาดโถ
ฮะ อะไรนะ ดาวเรืองดาวลอยเออของเสียมันเขาก็บุคลิกอันสวยงามของข่อยแน่ ครับ <laughs> เอาคือแต่งตัวคือกันแท้
เอาไปหา
หางเครื่องบ่
หาเทศงานแล้ว
หางเครื่องบ่นี่สี่คนนี่แต่งตัวคือกัน อ๋อแต่งตัวไปใส่หรอคุณพี่ก็เขียวคือแดง
เหตุงานก็มา
ครับ อีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เฮ
หัดคนบ่เป็นในเฮานี่
ฮัม ฮัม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 ดำ
คัดกันคัดกับบุคลิกนี่
ฮัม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 ดำฮัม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 ดำ
นี่ยัง โอ้ย
เฮ ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบดีเลยขายแป๊บซี่ไปนำได้เงินได้คำมาซื้อให้นาได้ให้ได้นาก็ย้อนหานี่ดีก็ย้อนมีนี่ล่ะก็ย้อนหานี่ดีก็ย้อนมีนี่ล่ะ
ดีมาก
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะเอ้ามีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มี แต่มี คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะเอ้ามีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มี แต่มี คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มี แต่มี คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มี แต่มี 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 เฮ
โอ้ สุดยอด
นั่นหำผู้ใดนี่นั่นมวยผู้ใดนี่นั่นจอยผู้ใดนี่ สำรำปิดปีทนอหำเอ
โอ้ยเพลงแบบนี้นี่มึงจำได้ของจริงนี่วะ
ย ก่อยแห่งบ่เคยเห็นหำจากเธอ
โอ้
ลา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  ตีมาลีตีติด